เฉลยแบบฝึกหัด 1.2 หน้า 4 ถึงหน้า 5 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ นำตัวอักษรหน้าตัวหนังสือเติมในช่องว่างที่แสดงจำนวนเดียวกัน ด้านซ้ายมือนะคะ มีตัวเลขมาให้นะคะ 6 ข้อ ส่วนด้านขวามือนะคะ มีตัวเลือกค่ะ ข้อ A 60,052 ข้อ B 904,000 ข้อ C 5,006,401 ข้อ D 900,973 ข้อ E 1,183,507 ข้อ F 652,000 ข้อ G 9,000,973 ข้อ H นะคะ 5,064,001 ข้อ I 940,000 และข้อ J นะคะ 1,183,057 มาดูข้อแรกนะคะ ด้านซ้ายมือ 940,000 ด้านขวามือนะคะ 940,000 จะอยู่ในข้อ I นะคะ เขียนอักษร I ไว้ในช่องว่างนะคะ ต่อไปค่ะ 652,000 652,000 จะอยู่ในข้อ F นะคะ เขียน F ไว้ข้างหน้าข้อที่ 2 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 9,000,973 9,000,973 จะอยู่ในข้อ G นะคะ ต่อไปนะคะ 5,064,001 5,064,001 อยู่ในข้อ H นะคะ ต่อไปค่ะ 1,183,507 1,183,507 อยู่ในข้อ E นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ข้อที่ 1 ให้จำนวนมานะคะ 400856 อ่านว่า 400,856 นะคะ ในหลักหมื่นและหลักพันเป็นศูนย์เราจะไม่อ่านนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ 3642014 อ่านว่า 3,642,014 ในหลักร้อยเป็นศูนย์เราไม่อ่านนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ 8999001 อ่านว่า 8,999,001 ในหลักร้อยและหลักสิบเป็นศูนย์เราจะไม่อ่านนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ 526740 อ่านว่า 526,740 ข้อที่ 5 นะคะ 7011933 อ่านว่า 7,011,933 ต่อไปหน้าที่ 5 นะคะ ข้อ 3 ใหญ่ ให้เติมตัวเลขฮินดูอาราบิก แสดงจำนวนในช่องว่าง โดยใช้ข้อมูลที่กำหนดนะคะ เรามาดูข้อมูลค่ะ ข้อมูลบอกว่า สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ กรมปศุสัตว์ ได้สำรวจประชากรสุนัขในประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2557 พบว่าประเทศไทยมีสุนัขมากกว่า 8,500,000 ตัว ในจำนวนนี้เป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ 710,000 ตัว โดยแบ่งเป็นสุนัขเพศผู้ 370,000 ตัว และสุนัขเพศเมีย 340,000 ตัว ซึ่งถ้าไม่มีการทำหมันให้แก่สุนัขเหล่านี้ คาดว่าในแต่ละปีจะมีสุนัขที่ไม่มีเจ้าของเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ข้อที่ 1 นะคะ ถามว่า สุนัขเพศผู้ที่ไม่มีเจ้าของมีกี่ตัวนะคะ เรามาดูในข้อความนะคะ ข้อความบอกว่า สุนัขที่ไม่มีเจ้าของมี 710,000 ตัว โดยแบ่งเป็นสุนัขเพศผู้ 370,000 ตัวนะคะ ดังนั้นสุนัขเพศผู้ที่ไม่มีเจ้าของจะมี 370,000 ตัวนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ สุนัขเพศเมียที่ไม่มีเจ้าของมีกี่ตัว สุนัขเพศเมียที่ไม่มีเจ้าของนะคะ มี 340,000 ตัว ครูเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะ 340,000 ตัว ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ สุนัขที่ไม่มีเจ้าของมีกี่หมื่นตัวนะคะ จากข้อมูลนะคะบอกว่าสุนัขที่ไม่มีเจ้าของมี 710,000 ตัว คำว่าหมื่นเขียนเป็นตัวเลข ได้ 5 หลักแบบนี้นะคะ แต่จากข้อมูลสุนัขที่ไม่มีเจ้าของมี 710,000 ตัว ดังนั้นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของจะมี 71 หมื่นตัวนะคะ เติมเลข 0 ต่อท้ายก็จะได้เป็น 710,000 ตัวค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ประเทศไทยมีสุนัขทั้งหมดมากกว่า กี่แสนตัว หรือกี่หมื่นตัว จากข้อมูลนะคะบอกว่า ประเทศไทยมีสุนัขมากกว่า 8,500,000 ตัวนะคะ ครูจะเขียนเป็นตัวเลขให้ดูนะคะ 8,500,000 ตัว แต่ในข้อนี้ถามว่าประเทศไทยมีสุนัขทั้งหมดมากกว่ากี่แสนตัวนะคะ 100,000 นะคะ จะมีเลข0ต่อท้าย 5 ตัวนะคะ จากข้อมูลคือ 8,500,000 ตัว ดังนั้นประเทศไทยจะมีสุนัขทั้งหมดมากกว่า 85 แสนตัวนะคะ ก็จะเท่ากับ 850 หมื่นตัวนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ตอบคำถามจากข้อมูลต่อไปนี้ จำนวนประชากรจังหวัดอุทัยธานี เชียงใหม่ และนครราชสีมา ณ วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 นะคะ มีข้อมูลมาให้ในตารางนะคะ แยกเป็นประชากรชาย ประชากรหญิง และรวมทั้งหมดกี่คนนะคะ มาดูคำถามนะคะ ถ้ารัฐบาลมีนโยบายการจัดสรรงบประมาณประจำปีเพิ่มเติม ให้กับจังหวัดที่มีประชากรมากกว่า 2 ล้านคน โดยจะให้งบประมาณเพิ่มขึ้นคนละ 10 บาท จังหวัดใดจะได้งบประมาณเพิ่มขึ้น และงบประมาณส่วนที่เพิ่มขึ้น เป็นจำนวนกี่หลัก เงื่อนไขในข้อนี้นะคะก็คือ ประชากรจะต้องมากกว่า 2 ล้านคนนะคะ จึงจะได้งบเพิ่มนะคะ อุทัยธานีนะคะมี 330,179 คน เชียงใหม่มี 1,678,284 คน นครราชสีมามี 2,620,517 คน ซึ่งมากกว่า 2 ล้านคนนะคะ ดังนั้นจังหวัดที่จะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือจังหวัดนครราชสีมา ตอบเป็นจังหวัดนครราชสีมา จะได้งบประมาณเพิ่มขึ้น ต่อไปมีอีกหนึ่งคำถามนะคะ ถามว่า งบประมาณส่วนที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนกี่หลักนะคะ โดยข้อมูลนะคะบอกว่าจะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นคนละ 10 บาท ประชากรมีทั้งหมด 2,620,517 คน ถ้าเราคูณ 10 เข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นเติม 0 ต่อท้าย 2,620,517 อีก 1 ตัวนะคะ ได้เป็น 26,205,170 ซึ่งเป็นตัวเลขทั้งหมด 8 หลักนะคะ มาตอบคำถามที่ 2 นะคะ งบประมาณส่วนที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 8 หลัก